วันนี้ปลาโดดโต่งนะคะ เดี๋ยวยายน้องจะให้ดูนะคะ นี่ นี่ลงไปแล้วอีกหนึ่ง ปลาตัวใหญ่นะคะ วันนี้ยายน้องมาดูปลาโดดโต่ง นี่ เฝ้าปลาโดดโต่งนะคะ นี่ลงไปอีกแล้วหนึ่ง ลงไปอีกแล้วหนึ่ง มีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย นี่ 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 หมานๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ลงไปอีกแล้วหนึ่ง ลงไปอีกแล้วหนึ่ง ลงไปอีกแล้วหนึ่ง ปลากำลังขึ้นเลยจ้า ประตูน้ำนะคะ ประตูน้ำบ้านยายน้อง นี่ เสียงดังไม่ได้นะคะเพื่อนๆ นี่ ตัวใหญ่ลงไปอีกแล้ว ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่ เสียงดังไม่ได้นะคะ ห้ามเสียงดัง ปลาจะไม่กระโดดหนีเป็นกิโลแล้วค่ะเพื่อน อืม ปลากำลังขึ้นนะคะ ปลากำลังขึ้น ปลากำลังขึ้นค่ะ กำลังขึ้น วิถีชีวิตคนชนบทนะคะ น้ำมาเราก็หาปลาไปกินกัน หาปลาสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะคะเพื่อนๆ ดูน้ำติดชายแดนบ้านยายน้องเลยค่ะ เสียงดังแล้วเดี๋ยวปลาไม่มานะคะ เงียบก่อน เงียบก่อน เงียบก่อนเลย ปลาโดดโต่งนะคะยายน้องวันนี้มาเฝ้าปลาโดดโต่ง นี่มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วจ้า แล้วจ้า นี่ลงไปอีกหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มนะคะ ปลากระโดดโต่งนะคะ อุ้ย สองแต้ม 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 ตักเลย ตักเลย นี่ ตักเลย อุ้ย กำลังกระโดดเลยค่ะเพื่อนๆ กำลังกระโดดเลย ตักแล้ว ตักแล้ว ตัวใหญ่มากเลย นี่คือวิธีตักนะคะ วิธีตัก วิธีตัก โอ้ย อย่าให้หล่น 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 นี่ค่ะ แล้วก็มาใส่ถังไว้อย่างนี้นะคะ เราก็ตักลงไปอีกค่ะ นี่ แต่ตัวใหญ่เลยนะคะ รอบนี้ ตัวใหญ่เลยค่ะ นี่ เรามาใส่ไว้ นี้นะคะ อืม อืม อืมเรียบร้อยค่ะ เราจะไปดูในถังกันนะคะ ไปดูในถังกันนี่ พี่ชายยายน้องตักมานี่ ไหนเอามาดูซิ ว้ายรอบนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย ว้าวขอบคุณนะคะ ที่ดูคลิปยายน้องจนจบ